การแก้ไขจุดบกพร่องด้วย Healing Brush Tool เครื่องมือ Healing Brush Tool นี้นะครับเป็นเครื่องมือที่ผสมผสานการใช้งานระหว่าง Clone Stamp Tool และ Spot Healing Brush Tool ซึ่งเป็นเครื่องมือแก้ไขนะครับพื้นฐานที่บริเวณกว้างๆได้นะครับแต่จะต้องมีการกดปุ่ม Alternate บนคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วเลือกพื้นที่ต้นฉบับ หลังจากนั้นก็จะนำไปทับบริเวณที่ไม่ต้องการ ในที่นี้ให้นักเรียนไปเปิดรูปภาพก่อนนะครับโดยไปที่เมนูไฟล์เลือก Open คุณครูได้เตรียมรูปไว้ให้แล้วนะครับอยู่ที่ Drive C โฟลเดอร์ข้อมูลประกอบการสอน ห้าแปด แล้วก็โฟลเดอร์สิว ในที่นี้นะครับเราจะปรับนะครับบริเวณเนี้ยนักเรียนคนที่เป็นสิวเนี่ยนะครับให้หายวิธีการง่ายๆก็แค่คลิกบริเวณนางแบบนะครับที่เป็นสิวกด Open ก่อน ได้แล้วให้ดับเบิลคลิกนะครับที่ layer หลังจากนั้นกดปุ่มโอเคเพื่อทำการแปลง layer เห็นไหมนะครับนางแบบของเราเนี่ยเป็นสิวเยอะเลยนะครับวันนี้เราจะมาลบสิวนะครับออกนะครับ วิธีการง่ายๆก็แค่คลิกที่เครื่องมือ Healing Brush Tool นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ดูซิว่าหัวแปรงของเราเนี่ยพอดีกับเม็ดสิวหรือเปล่าถ้าไม่พอดีนะครับก็สามารถเลือกปรับขนาดหัวแปรงขึ้นได้นะครับเอาประมาณนี้ ทีนี้นะครับเราจะต้องหาบริเวณพื้นผิวที่ปกติที่สุดก็คือในที่นี้นะครับก็คือหาพื้นผิวที่ไม่มีสิวนั่นเองนะครับแล้วเพื่อที่จะคัดลอกพื้นผิวบริเวณนั้นเนี่ยนะครับไปทับบริเวณที่เป็นสิวนะครับ เอาล่ะคุณครูก็มองหาเอาจุดนี้แล้วกันครับบริเวณที่ไม่เป็นสิวหลังจากนั้นกดปุ่ม Alternate บนแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้หลังจากนั้นกด เมาส์นะครับแล้วก็ปล่อยเป็นการคัดลอกพื้นผิวแล้วนะครับ step ต่อไปก็คือเราต้องการลบสิวตัวไหนนะครับก็เอาเมาส์ไปวางทับอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับพอเราเมาส์วางไว้ปั๊บเนี่ยครับพื้นผิวก็จะเหมือนกับมาถูกแทนที่แล้วก็คลิกลงไป หายไปแล้วนะครับแล้วก็คลิกทำไปเรื่อยๆนะครับ การทำแบบนี้อาจจะ ไม่ได้ เรียกว่า ผิวที่เนียนสักเท่าไหร่เราอาจจะมีวิธีการปรับเปลี่ยนอย่างอื่นด้วยนะครับ แนะนำให้นักเรียนนะครับค่อยๆกดนะครับค่อยๆกดนะครับ ไม่ลากอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับพอลากอย่างนี้แล้วจะเปื้อนนะครับแล้วก็ ย้อนกลับไปนะครับ มันค่อยๆกดนะครับ ไปเรื่อยๆ ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับในการเลือกนะครับ โอเคนะครับอย่างนี้ก็ได้แล้วนี่คือวิธีการใช้เครื่องมือ Healing Brush Tool นะครับ